มาก็คือฟังแนวทางการ train กันนะครับ คุณจะได้รู้ว่าเฮ้ยเขา train กันยังไงนะครับ คือก็คือสำหรับคนที่อยากได้จริงๆนะครับ ซึ่งนี่ก็คือรุ่นแรกนะครับที่ผม train นะครับ train ในกันในกลุ่มปิดนะครับ ซึ่งก็ปัจจุบันรุ่นที่ห้าแล้วนะครับ แต่รุ่นที่ห้ากำลังเพิ่งเริ่ม train นะครับ ผมก็จะบอกนะครับว่าก็คือให้ทุกคนนะครับส่งรูปภาพนะครับ ส่งคลิปหรือส่งอะไรหุ่นคุณหน้าปัจจุบันนะครับมานะครับ ซึ่งน้องเขาก็เนี่ยครับรูปด้านขวานะครับ ข้างล่างนะครับเขาก็ส่งมานะครับ ซึ่งเมื่อผมประเมินจากก็คือรูปภาพแล้วน้องเขาเป็น skinny fat นะครับ คือการผอมลงพุงนะครับ ดังนั้นก็คือคนผอมลงพุงอ่ะเคสแบบนี้ไม่ยากนะครับ ก็คือการเขาเรียกว่าทำ body recomposition นะครับ สามารถสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันได้ในเวลาเดียวกันนะครับ ซึ่งเป็นเคสที่ผมช่ำชองมากนะครับ แล้วก็มาดูกันครับว่าก็คือวิธีการ train ยังไงครับ ซึ่งก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์คุณเห็นไหมครับ ด้านซ้ายที่เป็นนิ้วชี้นะครับ นี่ผมจะใช้เกณฑ์วัดเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ เดี๋ยวผมค่อยบอกมาเป็นเชิงลึกๆนะครับ ซึ่งเมื่อผมดูนะครับ ดู body fat น้องเขาก็น้องเขาอยู่ประมาณสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับ ซึ่งไขมันน้องเขาก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่า ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ซึ่งก็เมื่อผมก็คือมาวิเคราะห์เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่ารูปน้องเขานะครับ ก็คือจะใกล้เคียง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนที่ว่าผมวงกลมเนี่ยหรือเปล่านะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ รูปน้องเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นเกณฑ์แบบคร่าวๆนะครับอ่าเราจะได้รู้แนวทางการกินการฝึก มันจะเป็นลักษณะไหน ซึ่งผมผมเป็นคน train ให้นะครับ ในกลุ่มนะครับผมก็จะไปบอกเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รูปฝาของน้องนะครับ ก็เนี่ยครับเปอร์เซ็นต์ไขมัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ไขมันไม่เยอะเคสแบบนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าคุณมี body fat ไม่เยอะขนาดนี้ไม่ยากนะครับ ถ้าคุณทำตามในสิ่งที่ผมบอกนะครับ ซึ่งเมื่อผมดูอ๋อเคสแบบนี้ผมถนัดนะครับผมแปลงร่างมาไม่รู้กี่คนเลยนะครับ ซึ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้ครับเนี่ยครับที่วงกลมสีแดงมันใช้ในเกณฑ์วัดอ่า ซึ่งผมจะต้องคือผมใช้เกณฑ์วัดในการ train ว่าคนคนลักษณะเนี้ยคนที่ว่ามี body fat ประมาณเนี้ยครับไม่ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือต่ำกว่านะครับ ควรจะสร้างกล้ามเนื้อได้หรือลดไขมันได้ทันทีเลยครับ เรามาดูแนวทางการ train นี่คือเขายังดึงข้อไม่ขึ้นนะครับ แต่นี่คลิปที่เขาดึงข้อขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งผมต้องไปหาคลิปเก่าๆที่เขายังดึงข้อไม่ขึ้นนะครับ ก็อัพตัวเองไปเรื่อยนะสามเดือนนะครับ รู้สึกว่าน้องเขาใช้เวลาประมาณสักเกือบเดือนนะครับ ดึงข้อได้นะครับ ประมาณเกือบเดือนนะ ดึงข้อได้นะครับ จากคนที่ดึงข้อไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ก็ตอนแรกๆมาก็ขึ้นขึ้นแต่ขึ้น แขนลงไม่สุดนะครับ แล้วก็มา up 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 นี่คือส่งคลิปมาในกลุ่มนะครับ นี่ก็คือท่า chin up นะครับ ซึ่งการ train รุ่นแรกนะเป็นอะไรที่มันมากนะครับ ซึ่งผมจริงจังมากนะครับ ซึ่งพอมารุ่นสองรุ่นสามผมก็เริ่มปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าใช้แล้วก็ไม่ทำตามนะครับ แต่รุ่นแรกก็คือเขาทำตามในสิ่งที่บอกมาเลยก็มันเป็นอะไรที่สนุกมากครับ train รุ่นแรกมันมากครับ นี่ครับน้องเขา dip ถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เอาวิดพื้นยังผิดเลยเขายัง dip ไม่ได้นะครับ สุดท้ายเขามา up ตัวเองนะครับ จน dip dip ท่าถูกต้องและถ่วงน้ำหนักได้นะครับ นี่ก็คือน้องนะครับ คนที่เขาอยากได้จริงๆนะครับเขาส่งการบ้านและทำตามในทิ้งสิ่งที่ผมบอกแล้วก็ไม่มีข้อแม้นะครับ ผมให้ทำอะไรเขาส่งหมดนะครับ นั่นแหละครับ ดูนี่ครับเขาจริงจังเขาอยากคนที่อยากได้มันจะมีลักษณะก็คือมี passion แบบนี้นะครับ กูจะเอากูจะเอาให้ได้นะครับ กูจะเอาให้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ดูครับการ train ครับ ซึ่งก็คุณจะต้องส่งคลิปส่งอาหารนะครับ ถ้าคุณอยากได้นะครับ แต่ถ้าคุณมาหาความรู้ก็ไม่เป็นไรครับ คุณมาหาความรู้ได้ แต่ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่างนี่ก็คืออาหารนะครับ เป็นอาหารอีสานนะครับ อาหารประเทศลาวเขาผมเขาบอกว่าเขาไม่ได้กินข้าวเจ้านะเขากินข้าวเหนียวอย่างเดียวนะครับเขาก็ส่งอาหารมาให้ผมดูนะครับ อ่า เดี๋ยวก็คุณจะได้สัมผัสนะครับ รุ่นที่ห้าก็คือการ train เป็นลักษณะนี้นะครับ ส่งคลิปส่งอาหารกันให้ดูกันจริง ๆนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า การที่ว่าคุณมาหาความรู้ได้ คือผมบอกอะผมบอกแล้วก็คุณไปทำอะไรได้ แต่ว่าจะให้เห็นผลเลยนั้น คือผมไม่รับประกันนะ แต่การที่คุณส่งคลิปส่งอาหารในกลุ่มนะครับ ผมบอกเลย ถ้าท่าทางคุณปลดล็อกท่าทางคุณถูกคุณกินสารอาหารเข้าใจในโภชนาการนะครับ คือหุ่นไม่เปลี่ยนอะผมให้มาเหยียบหน้าเลยผมบอกเลยมันหนีกฎฟิสิกส์กฎวิทยาศาสตร์ไม่ได้นะครับ นี่ก็คือมาดูน้องๆที่ว่าผม train ให้นะครับ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่ว่าเป็นเพื่อนใน Facebook ผมนะครับ แล้วก็มาจากกลุ่มออกกำลังกายกลุ่มอื่นนะครับ ที่ว่าอยู่กลุ่มอื่นแล้วก็รูปร่างไม่เปลี่ยนไม่ไม่พัฒนาก็มาอยู่กลุ่มเรานะครับ ผมก็แปลงร่างให้นะครับก็คือทุกคนทำตามในสิ่งที่ผมบอกแบบไม่มีข้อแม้นะครับ ถ้าเขาอยากได้นะครับ ซึ่งรุ่นที่สี่ที่ผ่านมาก็คุณเป้นะครับ คนเดียวที่แบบเอาจริงจังและทำตามในสิ่งที่ผมบอกมันนะครับ เขาไม่มีอีโก้ไม่มีโหโขนนะครับ ทั้งที่พื้นฐานออกกำลังกายเขาแน่นกว่าหลายคนนะ ผมกล้าบอกได้เลยว่าคุณเป้นะครับ พื้นฐานออกกำลังกายแน่นกว่าคนเข้ายิมหลายคนอีก คนเข้ายิมหลายคนนะครับ ที่รูปร่างเขาไม่ไปไหนสักทีนะครับ ผมบอกเลยว่าบางคนพื้นฐานไม่แน่นเลย แต่บางทีผมไปทักไปสะกิดเดี๋ยวผมจะโดนด่าเอานะครับ บางทีบางคนเขามีหัวโขนนะครับ บางคนก็คือกูเข้ายิมมาหลายปี แล้วทำไมพื้นฐานกูจะไม่แน่นนะกูซื้อไอ้เครื่อง Smith Machine ซื้อเครื่องออกกำลังกายว่าที่บ้านหมดตั้งสองสามแสนทำไมพื้นฐานคุณคุณจะไม่แน่น เอ้าถ้าแล้วทำไมรูปร่างคุณไม่เปลี่ยนคุณไม่กลับไปคิดบ้างเลยครับ คุณเป้มีพื้นฐานและก็ตอนนี้คุณเป้มีองค์ความรู้มากกว่าคนที่ออกกำลังกายมานาน ยังลดไขมันยังไม่ลีนผมกล้าพูดตรงนี้เลยนะ ผมไม่ได้มาโชว์ว่าผมเก่งอะไรนะครับ ซึ่งที่ผมดูนะครับ ก็ เดี๋ยวใครจะเข้ากลุ่มปิดนะครับ ก็คือ คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวเราไปฝึกไป train กันจริง ๆ นะครับ ซึ่งตอนนี้คุณเป้ก็ต้อง up level ตัวเองนะครับ ก็ต้องแปลงร่างคนอื่นให้ได้นะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวแปลงร่างกันรุ่นที่ห้าครับ ก็ตอนนี้เขาก็มี ก็คือเพื่อนสมาชิกแฟนเพจเขาก็เข้า train อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว มีแอดมินหญิงนะครับ ตอนนี้แอดมินหญิงก็ train อยู่ก็คือเพื่อนสองคนนะครับ ซึ่งก็ผมจริงจังมากนะครับ ตอนฝึกผมก็จะอีก อีก feel นึงเลยนะครับ ก็คือจริงจังมากนะครับ ส่วนก็คือถ้าเล่นๆก็เล่นๆนะครับ แต่ถ้าฝึกออกกำลังกายวันนี้ ผมบอกเลยว่าผมจะเป็นแบบอีกคนละคนเลยทันทีเลยครับ ก็มีทุกรุ่นนะครับ ที่ให้ทำตามก็ไม่ยอมทำตามนะครับสำหรับเคสที่คนที่ว่ามีปัญหาจะเอาให้ได้ดั่งใจนะครับ อย่างงู้อย่างนี้ไม่ยอมทำตามนะครับ คือถ้าคุณทำตามคุณผอมคุณลีนไม่นานแล้ว ให้คุณดูคุณเป้เป็นตัวอย่าง แล้วก็ให้คุณดูคุณคุณหน้าปัจจุบันนะครับ ก็ เนี่ยครับร้อยแรงครับ